ผมก็บอกตัวเองนะครับว่า วันนี้ถ้าผมคิดเหมือนคนอื่น ผมวิ่งไปทำธุรกิจเหมือนที่คนอื่นทำ ผมก็จะเจอปัญหาเหมือนกับที่คนอื่นกำลังเจอ แต่วันนี้การที่ผมมาอยู่ Kokh Nong Na คนที่จะทำแบบผมก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ ปัญหาที่ผมเจอมันก็เป็นปัญหาของผม ซึ่งผมก็ต้องหาทางในการที่จะแก้ปัญหา แต่วันนี้ถ้าผมกระโจนไปทำเหมือนกับที่พวกเราคิด ไปทำอาชีพที่มันสร้างรายได้ได้เยอะๆ ไปทำอาชีพที่มันรวยเร็ว ผมก็คงเจอปัญหาเหมือนกับที่ทุกคนกำลังเจออยู่ และเมื่อทุกคนเจอปัญหาเดียวกัน มันเป็นการแข่งขันที่สูงไหมครับ แล้วผู้ชนะอยู่ตรงไหน แล้วใครที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพที่พวกเรากำลังทำอยู่ แต่วันนี้ท่านผู้ชมมองมา ท่านผู้ชมมองด้านหลังผม ก็ไม่เห็นมีที่ไหนที่ทำ Kokh Nong Na นะครับ มองจนสุดลูกหูลูกตา ก็มีแต่เพียงของผมเนี่ยที่สร้างอยู่ตอนเนี้ย ผมก็คิดว่านี่แหละคือสิ่งที่ผมคิดแตกต่างจากคนอื่น เราไม่จำเป็นที่ต้องคิดเหมือนคนอื่น เราอาจจะก้าวเดินอย่างช้าๆ เดินไปทีละก้าว แต่ทุกก้าวของเรามันคือความมั่นคง มันเป็นการเดินที่แตกต่างคนอื่น แต่เป็นการเดินที่เรามั่นใจว่าเรามีโอกาสไปถึงเส้นชัย เพราะทุกก้าวที่เราเดิน เราพัฒนาแล้วเราถึงเดิน ผมไม่ได้เดินโดยที่ผมยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ที่นี่ ผมทำสิ่งอื่นเพิ่มเติมใน Kokh Nong Na มันเกิดหลังจากที่สิ่งที่ผมทำก่อนหน้านี้ ผมพอใจแล้ว ผมถึงได้ทำสิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้นการทำ Kokh Nong Na มันคือการเติมเต็มในพื้นที่ เพราะฉะนั้นมันคือความมั่นคงที่เราเห็นอยู่แล้วนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่า ส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ผมนั่งอยู่ภายใน Kokh Nong Na นะครับ บริเวณสะพานด้านหลังผมเป็นกระชังปลา เวลาณขณะนี้นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เป็นเวลายามเย็นนะครับ ตะวันก็กำลังจะลับขอบฟ้านะครับ อยากถ่ายท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศธรรมชาติของ Kokh Nong Na ท้องไร่ท้องนานะครับ หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็ขอให้กำลังใจไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับ ในยามที่พวกเรายากลำบากพวกเราคนไทยก็ต้องให้กำลังใจกัน อะไรที่พอที่จะแนะนำ อะไรพอที่จะบอกได้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมี เอฟ ซี มีท่านผู้ชมนะครับ อยากที่จะให้ผมช่วยให้คำแนะนำ จากการที่คุณหมอมาทำโคกหนองนาอยู่แบบนี้ มาใช้ชีวิตอยู่ท้องทุ่ง คุณหมอมองเห็นอะไรในโคกหนองนา ถึงได้ พยายามที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จ มันจะสร้างรายได้ให้กับคุณหมอได้จริงเหรอ และมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้หลายๆคน พอบอกเรื่องโคกหนองนาพอบอกเรื่องของการเกษตร ก็จะค่อนข้าง เกิดความ ไม่มั่นใจเกิดการตั้งคำถาม เพราะว่าการทำเกษตรมันเป็นอาชีพที่หนักที่ต้องใช้แรงงาน และการที่จะต้องปรับปรุงพื้นที่ หาเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามาช่วย มันก็ต้องใช้เงินลงทุนเป็นจำนวนมากนะครับ หลายๆคนก็เลยเกิดความไม่มั่นใจ สิ่งที่ผมอยากจะบอกพวกเรานะครับทำไมผมถึงมั่นใจกับโคกหนองนา ผมนั่งอยู่ที่นี่นี่คือผืนแผ่นดิน มรดกของคุณแม่ผม เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมพัฒนาที่นี่ มันก็คือทรัพย์สินของผม ซึ่งผมสามารถที่จะ มอบทรัพย์สินเหล่านี้ ให้กับลูกๆผมได้ ผมมั่นใจเพราะว่า ผมพัฒนาที่นี่ โดยการใช้ต้นทุนของธรรมชาติ ผมขุดบ่อขึ้นมา ผมมีน้ำท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมครับ ผมสามารถใช้น้ำในการเลี้ยงปลาได้ ผมขุดดินขึ้นมาเป็นแนวขอบบ่อ ท่านผู้ชมมองไปจะเห็นรถซาเล้งอยู่ด้านหลังผม ผมใช้ดินที่ขุดขึ้นมา ในการปลูกต้นกล้วยปลูกต้นไม้ และผมก็ใช้บริเวณที่มันเป็นท้องนาในการทำนา บริเวณที่มันเป็น ที่สูงเป็นเนิน ผมก็ทำเป็น ที่อยู่อาศัย ทำเป็นโรงเรือน หลายๆคน ก็อาจจะบอกว่าทำโคกหนองนา มันสร้างรายได้ได้น้อยมันช้า ผมไม่เถียงครับว่าการทำโคกหนองนานั้น มันสร้างรายได้ได้ช้า เพราะโคกหนองนา มันคือการที่เราต้องปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ เพราะฉะนั้นทั้งพืชและสัตว์มันคือสิ่งมีชีวิต มันต้องใช้ระยะเวลาในการ เจริญเติบโต เราไม่สามารถที่จะบังคับให้มันออกดอกออกผลในระยะเวลาที่รวดเร็ว เพราะฉะนั้นคนที่ทำเกษตรหรือโคกหนองนาจะต้องอดทนให้ได้ เราจะต้องรู้ว่า พืชแต่ละชนิดเนี่ย อายุมันเท่าไหร่ถึงจะเก็บเกี่ยวได้ สัตว์เลี้ยงก็เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นปลาหรือสัตว์เลี้ยงเป็ดไก่อะไรก็แล้วแต่ เราต้องรู้ว่าเราเลี้ยงไปนานแค่ไหนถึงจะให้ผลผลิต เมื่อผมรู้ว่าแต่ละอย่างมันต้องใช้ระยะเวลา ผมก็ต้องมาวางแผนว่าผมจะสร้างโคกหนองนานี้อย่างไร ผมรู้ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในโคกหนองนานั่นคือน้ำ เพราะฉะนั้น ผมจัดการให้มีน้ำ เมื่อผมมีน้ำอุดมสมบูรณ์แล้วผมก็ค่อยๆเอาปลามาเลี้ยง ปลาผมก็ค่อยๆเจริญเติบโตไป หลังจากที่ผมมีปลาในน้ำแล้ว ผมก็ค่อยๆซื้อหน่อกล้วยมาปลูก ผมปลูกในช่วงหน้าฝน เพราะผมอาศัยว่าน้ำฝนจะช่วยในการที่ทำให้หน่อกล้วยผมมันเจริญเติบโต ถึงแม้กล้วยผมจะเจริญเติบโตช้า เพราะว่าผมไม่ได้ดูแลเลยตลอดระยะเวลาตั้งแต่ซื้อหน่อกล้วยมา แต่ช่วงนี้ ผมเริ่มที่จะให้เวลากับต้นไม้ เพราะตอนนี้ผมโฟกัสในการทำโคกหนองนา ภารกิจผมในการเลี้ยงปลา ผมสามารถบริหารจัดการได้โดยที่ไม่ต้องเสียเวลามากและไม่ได้มีภาระหรือทำให้ผม เหนื่อยเสียพลังงานเหมือนกับตอนที่ผมเลี้ยงวัว พอผมมีเวลาหลังจากที่ผมให้อาหารปลาเสร็จ ผมก็เริ่มที่จะมาดูแลต้นกล้วยนะครับช่วงนี้ผมก็ทยอยในการที่จะเอาปุ๋ยขี้วัวเนี่ยมาใส่ต้นกล้วยแล้วก็ เอาฟางที่อยู่ในท้องนา หอบมาคุมโคนต้น เพื่อที่จะห่ม ดินนะครับเพื่อให้มันเกิดความชุ่มชื้น กับรากของต้นกล้วย และผมก็ได้เริ่มที่จะรดน้ำถี่ขึ้น ตอนนี้ก็เริ่มเห็น การเปลี่ยนแปลง กล้วยก็เริ่มที่จะใบเขียวขึ้น ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแบบนี้คืออะไรครับ ถ้าเป็นธุรกิจอื่น เราลองไปทำในที่ของคนอื่นไปเช่าตึกไปเช่าออฟฟิศอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่ทำให้มันประสบความสำเร็จหรือไม่มีกำไร เราไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าเช่า เขาไล่เราออกนะครับ หรือเราต้องปิดกิจการนะครับ แต่โคกหนองนา ผมเลี้ยงปลาต้นกล้วยหน่อกล้วยผมทิ้งไว้ สี่ห้า เดือนไม่ได้รดน้ำไม่ได้ดูแลเลย หลังจากที่ผมจัดการเรื่องของปลาเสร็จผมมีเวลามากขึ้น ตอนนี้ผมเริ่มมาดูแลเรื่องต้นไม้ ต้นไม้ก็เริ่มที่จะเติบโตขึ้นมา การทำโคกหนองนามันทำบนพื้นที่ของเรา ซึ่งเราไม่ได้ไปเช่าใคร มันทำให้เราไม่ต้องบีบตัวเอง ว่าเราต้องหาเงินมาเพื่อจ่ายค่าเช่า และในขณะเดียวกันเราก็ไม่ต้องรีบเร่งอะไรมากว่าเราต้องไปทำมันเดี๋ยวนี้ไปลงทุนมันเดี๋ยวนี้ เพราะมันอยู่ในพื้นที่ของเรา เรามีแรงเรามีเวลา เราค่อยไปเอาใจใส่มัน เมื่อเราเริ่มตั้งหลักได้ ปลาเริ่มเติบโตเริ่มขายได้ เราเริ่มพัฒนา ให้ปลามันมีมากขึ้น เราก็เริ่มดูแลเรื่องต้นไม้ และเมื่อพืช และสัตว์ มันเริ่มให้ผลผลิตกับผม ผมก็จะเริ่มมีรายได้ หลายๆคนอาจจะไม่มองแบบผม เพราะมองว่าการทำโคกหนองนา ตลาดมันค่อนข้าง หายากเพราะว่า คนส่วนใหญ่คนไทยก็ทำเกษตร เวลาขายก็ราคาตก แล้วก็การทำเกษตรเอง กว่าจะได้ผลผลิตก็ใช้ระยะเวลาที่ยาวนาน สู้เอาเวลา ไปทำอาชีพอื่นไม่ดีกว่าเหรอ นี่คือสิ่งที่หลายๆคนตั้งคำถามกับผม ผมก็บอกตัวเองนะครับว่า วันนี้ถ้าผมคิดเหมือนคนอื่น ผมวิ่งไปทำธุรกิจเหมือนที่คนอื่นทำ ผมก็จะเจอปัญหาเหมือนกับที่คนอื่นกำลังเจอ แต่วันนี้การที่ผมมาอยู่โคกหนองนา คนที่จะทำแบบผมก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ ปัญหาที่ผมเจอมันก็เป็นปัญหาของผม ซึ่งผมก็ต้องหาทางในการที่จะแก้ปัญหา แต่วันนี้ถ้าผมกระโจนไปทำเหมือนกับที่พวกเราคิด ไปทำอาชีพที่มันสร้างรายได้ได้เยอะๆ ไปทำอาชีพที่มันรวยเร็ว ผมก็คงเจอปัญหาเหมือนกับที่ทุกคนกำลังเจออยู่ และเมื่อทุกคนเจอปัญหาเดียวกัน มันเป็นการแข่งขันที่สูงไหมครับ แล้วผู้ชนะอยู่ตรงไหน แล้วใครที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพที่พวกเรากำลังทำอยู่ แต่วันนี้ท่านผู้ชมมองมา ท่านผู้ชมมองด้านหลังผม ก็ไม่เห็นมีที่ไหนที่ทำโคกหนองนานะครับ มองจนสุดลูกหูลูกตา ก็มีแต่เพียงของผมเนี่ยที่สร้างอยู่ตอนเนี้ย ผมก็คิดว่านี่แหละคือสิ่งที่ผมคิดแตกต่างจากคนอื่น เราไม่จำเป็นที่ต้องคิดเหมือนคนอื่น เราอาจจะก้าวเดินอย่างช้าๆเดินไปทีละก้าวแต่ทุกก้าวของเรามันคือ ความมั่นคง มันเป็นการเดินที่แตกต่างคนอื่น แต่เป็นการเดินที่เรามั่นใจว่า เรามีโอกาสไปถึงเส้นชัย เพราะทุกก้าวที่เราเดิน เราพัฒนาแล้วเราถึงเดิน ผมไม่ได้เดินโดยที่ ผมยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ที่นี่ ผมทำสิ่งอื่นเพิ่มเติมในโคกหนองนา มันเกิดหลังจากที่สิ่งที่ผมทำก่อนหน้านี้ ผมพอใจแล้ว ผมถึงได้ทำสิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้นการทำโคกหนองนา มันคือการเติมเต็มในพื้นที่ เพราะฉะนั้นมันคือความมั่นคงที่เราเห็นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมหวังว่า คลิปนี้จะทำให้หลายๆคนได้ลองเอาไปทบทวนนะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดฟังแล้วรู้สึกว่าชอบ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ